ผมคชสิทธิ์ทัศยศักดิ์ครับ
วันนี้คชสิทธิ์เราเจอใคร
เจอกับเพชรป่าสัก ส.สละชีพครับ
เคยชกเขาไหม
ยังไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยต่อครับปอนด์หนึ่งครับผม 111น้องร้อย
เราเขาปอนเรา 111เขา112อ่ะเราที่เราเกินอยู่ไหน
ครับผม เกินจุดหกครับ
จุดหกนี่เดินไปเดินมาก็จะผ่านแล้วมั้ง
ครับผม
ไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่กับเสี่ยฟิวอุรชาครับ
วรวุชากี่วัน
ซ้อม3 อาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยประเภท
เข่าครับ
เข่านะชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณ60 ครั้งครับ
67มีแน่นอนนะ 3ไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ครับผม ชนะ2แพ้1ครับ
ชนะ2แพ้1เวทนี้มันเป็นไงคุมไหม
เวทนี้ไม่ต้องคุมครับ
ไม่ต้องคุมสบายๆเลยนะ
ครับผม
น้ำหนัก1 ปอนด์นี่ต่อยเขานี่มีปัญหาไหม
ไม่มีครับ
สบายร่างกายปึ๊ก
ครับผม ครับ
น้ำหนักปล่อย
น้ำหนักปล่อยๆ51 52ครับ
ๆอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับสุรินทร์มาเชียร์ในวันนี้
ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยเชียร์นะครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ศักดิ์ ส.สละชีพครับ
วันนี้เราเจอกับคชสิทธิ์ใช่ไหมอ๋อชิงแชมป์ว่างนี่เป็นไงวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ครับผม ครับ 112ครับ
เราได้1 ปอนด์นะเราไปซ้อมอยู่ไหน
ครับผม อยู่ลูกเจ้าพ่อกรมประกันครับสระบุรี
กี่วันนะซ้อมมา
เป็นเดือนครับ
เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
เห็นไหมคลิปคู่ต่อสู้เป็นไง
ฝีมือ มวยเข่า
เราชกมวยมารวมเท่าไหร่ตัวนี้
60-70 ครั้ง
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
ประมาณ54ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
18ครับ
คุมกี่โลนะเวทนี้
ประมาณ4-5 โลครับ
4-5 โลนะ3ไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
เพิ่งกลับมาต่อยได้ไฟต์เดียวครับชนะคะแนนเพชร
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ลพบุรีครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยนี่
ก็วันนี้ทำเต็มที่ครับให้พี่น้องชาวลพบุรีติดตามชมครับผมเอาเข็มขัดกลับบ้านครับ
ขอโชคดีน้องชาย
ครับผม